สำหรับเวลานี้ท่านหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐา,านแล้วสัาว่าอิมาหังพระกวาตะภาวังตุมหากังปริจัจฉามิซึ่งแปลว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับท่านที่นักปฏิบัติเพื่อความดีจะเป็นพระก็ตามเป็นเองก็ตามอุมบาสกุมบาสิกาก็ตามจำ้อ่คำนี้ไว้ให้มันดีจำแล้วจิตก็ต้องคิดต้องทำตามด้วยคมามอบกายถวายชีวิต นั่นหมายถึงว่ายอมรับนับถือคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคำสั่งก็ได้แัส่สเ่ืเอวินัยก็ดีสีลก็ดีเป็นคำสั่งที่พระพุทธเจ้าให้ทรงละเว้นจากความชั่วเบื้องตนอันนี้ขอบนรดาท่านพุทธาศาสนิกชน ตามบีสุสมันในนุมบาสุกุมบาสิกาตั้งใจว่าให้มันว่าถ้าเราละเมิดศีลมันเป็นของไม่ดีเป็นปัจจัยเกิดความร่าเรอนที่ประการหนึ่งรากเหง้าของกินเลทไม่ได้แก่ความรักในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสก็ดีหรือว่าความโลก โลภอย่าจะมีทรัพย์สินเพิ่มพูนทรัพย์สินให้มากมายก็ดีความโกรธความเพียมบาทจองร่างจองผลานซึ่งกันและกันก็ดีหรือว่าหลงตัวเราจะไม่ตายหลงตัวเราเป็นคนดีไม่ใช่คนเลวก็ดี <c oughs> สิ่งทั้งหลายเหล่านี้องค์สมเด็จพระินสีบรมาสสันดาสัมมาสัพพุทธเจ้า ทรงให้เราละเสียจึนั้นขอท่านอย่างหลายที่ประกาศตนไว้ามาหังพระกวาตะพาวังตุมหาการปริจฉามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงพยายามอดกลัน้นความรักในระหว่างเพศ รูปเสีงยงกลิ่นรสสัมผัสความโลภอยากจะร,ำร่ำรวยความโกรธความหลงคำม,มาอดกลั้นไม่หมายความว่าทำจิตเป็นสมาธ,รรมธมาิได้แก่อารมณ์เป็นฌานฌานโลกีเมียม่ายแค่อดกลั้นเท่านั้นอันดับต่อไปมาอดกลั้นได้แล้วก็พยายามห้าหันกิเลสท,ทั้งสามรายการที่เรียกว่าสี่ข้อนี้ ราคะกับโลภะโลภะ,ะมีสภาพอันเดียวกันที่ผมพูดแยกออกไปก็เพื่อความเข้าใจเท่านั้นพยายามห้ามหันไม่ให้มันหมดสิ้นไปจงทำตัวทำใจให้ประกอบไปด้วยความสุขในด้านของความดีหวังว่าท่านหลายคงจะไม่ไม่ลืมบทข้อนี้ ซึงว่าแทนที่เราจะว่าเป็นประเพณีนะมันเสียเวลาเปล่าชีวิตของเราล่วงไปล่วงไปทุกวันทุกวันมันใกล้ความตายเข้ามาทุกทีฉะนั้นขอท่านหลายจงทรงไว้ซึ่งความดีสิ่งใดที่มันชั่วมาแล้วก็มันแล้วกันไปอย่ารือฟื้นคืนมันขึ้นมาเพราะความชั่วมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ที่ผมพูดอย่างนี้ไม่ได้บรรณามท่านใดท่านหนึ่งเพราะขึ้นชีอว่าคนที่เกิดมาในโลกนี้ที่ไม่เคยทำความชั่วไม่มีเวลานี้เราเข้ามาอยู่ในเขตพระองค์สมเด็จพระจินทสีพระมศสสะสนดาสมมาสัมพุทธเจา้าเป็นเขตของความดีเราก็ควรจะทรงความดีให้เต็มภาคภูมิ <c oughs> นี่อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่นักปฏิบัติที่จะทำได้ดีจริงๆเนะี่ยเขาไม่ลืมคำนี้ให้คำนี้มันกล้องอยู่ในจิตทุกเวลาเมื่อมันกล้องแล้วเขาก่จับจริยาอารมณ์ของจิตว่ามันชั่วตรงไหนจิตจะมีความรักในรูปสิ่งที่นรสสัมผัสหรือเปล่าจิตเรามีความโลภหรือเปล่า จิตเรามีความโกรธความเพียรบาทจองล้างจองผลานบุคคลอื่นหรือเปล่าจิตเรามีความหลงในความประพฤติชั่วข้ในตัวคนเราที่เข้าใจว่าเราประพฤติดีหรือเปล่าทุกวันนี้เราคอยจับดูอารมณ์ของจิตตามพระมบาลีที่กล่าวว่าอัตนาจทยาตานังซึ่งแปลเป็นใจความว่าจงกลา่าวโทษโทษโจ์ความผิดตนเองไว้เสมอ อันนี้เราคิดหรือเปล่าหรือคิดว่าเราดีถ้าเราคิดว่าเราดีเมื่อไรเราก็เลวเมื่อน,นั้นต่อจากนี้ไปก็จะพูดถึงนาปานุสติกรรมฐานเวลานี้เรากำลังศึกษานาปานุสติกรรมฐาน <c oughs> แล้สิ่งที่ผมพูดมาแล้วเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาไม่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่า <c oughs> บางท่านจะคิดว่ามันไม่เกี่ยวไม่คล้องกันเลยแต่ความจริงมันเกี่ยวมันเกี่ยวตรงไหนเกี่ยวตรงที่ว่าถ้าเราทรงอนาปานุสติกรรมาฐานได้กรรมาฐานนี้มีนิมิตรื่องหมายโดยเฉพาะลมให้ใจเข้าออกมั่นลมให้ใจเข้าออกนี่ส่วนมากคนเราเกิดมาแล้วไม่ได้สนใจกับลมเพราะว่าร่างกายมันทํางานของมันเป็นปกติ ถ้าหากว่าเราไปสนใจกับลมจะรู้ลมเข้าลมออกอยู่เป็นปกติอารมณ์ของความหลงในกามาคุณห้ามมันก็ไม่มีอารมณ์มันมีความหลงไปในเรื่องของความโลภมันก็ไม่มียันหลงอยู่ในความโกรธความหลงมันก็ไม่มีเพราะจิตมันติดงานคือรู้ลมเข้าลมออก แป็นนว่าจิตของท่านเป็นฌานสมาบัติเมื่อฌานสมาบัติเกิดขึ้นปัญญามันก็เกิดเพราะได้โปรดทราบที่ไม่สามารถจะทำปัญญาให้ดีขึ้นได้เพราะใจของท่านไม่เป็นสมาธิปัญญาที่มันดีขึ้นได้มีอะไรที่เราจะรู้ปัญญาดีปัญญาชัว่วก็จิตที่เราเข้าไปวัดกับอารมณ์ของ ของพรสูดาบันความจริงเรื่องนี้เราพูดย้ำกันไปยังกันมาฟังกันทุกวันผมเห็นว่าเป็นของไม่ยากสำหรับคนดีแต่เป็นของหนักสำหรับคนเลวโปรดจำไว้ด้วย <c oughs> ว่าคำว่าพรสูดาบันเป็นของไม่ยาก เมื่อวันก่อนที่ผ่านมาก็ได้พูดเรื่องของพระโสณาบันวันนี้เราย้อนถอยหลังไปสักนิดหนึ่งเมื่อเวลานี้เราทรงความเป็นประโสูตดาบันแล้วหรือยังหรือว่าจิตของเรายังวุ่นวายอยู่กับความชั่วคนที่มีอารมณ์จิตไม่วุ่นวายกับความชั่วนั่นก็คือพระโสดาบัน ถ้าสดาบันมีอะไรนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความเคารพในพระพุทธเจา้าเคารพในประธรมรมเคารพในพระอริยสงฆ์โดยไม่สงสัยในคําสอนสอนของท่านมีสินห้าเป็นบมีสินห้าบริสุทธิ์จิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์ยอมรับนับถือกฎของธรรมดามากขึ้น หมายความว่าความหมั่นไหวในโลกธรรมแปดประการมีน้อยใครเขายันดาจะว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาใครเขาจะชมก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอะไรก็ตามมันมาก็ธรรมดาบันหมดความหวั่นไหวของพระโสดาบันยังมีอยู่บ้างแต่ว่าพระโสดาบันก็มีความอิ่มใจ ที่คิดว่าเราเกิดแล้วในชาตินี้ไม่เสียที่เกิดเราสามารถจะรวบรวมความดีไว้ได้ขึ้นหนึ่งสกายทิฐิแบบเมาก็ได้แก่ไม่เมาในชีวิตคิดว่าเราจะต้องตายเมื่อเราจะต้องตายก็ต้องหาทางสร้างความดีใช้ปัญญาพิจรารณาคำสอนขององสมเด็จพระจินสี จะต้องมีความเข้าใจไม่สงสัยอย่างนี้เรียกว่าเคารพในพระพุทธเจา้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์เมื่อไม่สงสัยก็ตัดใจตรงลงเฉพาะด้านของความดีคือมีศีลบริสุทธิ์เฉพาะครวัตมีศีลห้าบริสุทธิ์ส่วนมมีศีลสิบบริสุทธิ์ พระมีสินสองร้อยี่สิบเจ็บริสุทธิ์จิตมีความรักพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดไว้อย่างเดียวว่าตายคราวนี้จุดที่เราจะพึงไปนั่นเราต้องการพระนิพพานอารมณ์ขั้นต้นก็ไมโสนดาบันเพียงเท่านี้มันยากนักหรือวยความจริงสำหรับคนชั่วยาก สำหรับคนดีไม่ยากเพราะว่าคนชั่วนะจะสอนยังไงก็ตามก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ฟังแล้วก็ฟังเฉยๆมีความทํานองตนคิดว่าตนเป็นคนดีเป็นปกติไม่ได้มองความชั่วของตัวนี่สำหรับการที่เราจะทำให้ศีลบริสุทธิ์นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ ไม่สงสัยในคำสอนของ,องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเราทำยังไงเวลานี้เราจะเริยนอนนาปานุสติกรรมฐานเราก็ไม่ต้องไปสนใจกับอะไรใช้อนนาปานุสติกรรมฐานเป็นวิปัสนาญาณเครื่องควบคุมอนนาปานุสติได้แก่การนึกถึงลมให้ใจเข้าให้ใจออก ถ้าจะภาวน,นาก็ภาวน,นาว่าพุทธโธเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทธเวลาให้ใจออกนึกว่าโธน,นี้เป็นความต้องการของเราที่จะสร้างความดีขณะที่เราภาวน,นาว่าพุทธโธเพื่อรู้ลมให้ใจเขาออกปัญญาไม่เกิดทำไมจะว่าปัญญาเกิดเพราะเพราะจิตเป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิปัญญามันก็เกิดถ้าปัญญาของพวกท่านทั้งหลายไม่เกิดก็สแสดงว่าจิตของท่านไม่มีสมาธิถ้าจะถามผมว่าจิตเป็นสมาธิอันดับไหนปัญญาจึงเกิดก็ต้องขอตอบว่าตั้งแต่คมิกะสมาธิอุปจารสมาธิปฐมัญชานทุทนติยชานตติยชานจตุติชานไม่ว่าสมาธิจุดไหน ปัญญาเกิดทั้งหมดมีถ้าปัญญาเราไม่เกิดก็ญญาแนดงวจิตไม่เป็นสมาธิอันนี้ต้องจำนะครับการศึกษามีวัดเราแห่งเดียวที่รับฟังคำสอนเป็นปกติแต่ถ,ถ้าว่าเป็นที่น่าชส่นดาอยู่นิดหนึ่งบางทีเรารับคำสอนกันมากเกินไป ว่าทั้งมีใจหยาบไม่มีความรู้สึกละอายในความชั่วมีถ้า,ารมใดๆถ้ามันเป็นความชั่วมีอยู่แล้วก็นึกทังตรงน,นี้นะครับนึกว่าเราเลวจริงๆนะเหมือนกับปลาที่อยู่ในน้ำจะไม่รู้คุณของน้ำนกที่จับอยู่กับต้นไม้ก็ไม่รู้คุณของต้นไม้ว่าต้นไม้เป็นที่อาศัยให้ความสุข สำหรับนกน้ำเป็นที่อาศัยความสุขสำหรับปลาแต่นกกับปลาก็มีจิตอยากมีจิตเลวมัไจะรู้สึกถึงคุณของต้นไม้ดินน้ำชั้นใดสำหรับคนที่มีจิตเลวก็ชินเดียวกันอยู่กับคำสอนพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังเป็นปกติ แต่ว่าไม่สามารถจะทำจิตเป็นสมาธิไม่สามารถจะทรงความเป็นประโสูดาบันได้ก็รู้สึกว่าจะเป็นที่น่าตักใจถ้าพูดตามภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าวเลวเต็มทีความเป็นพระไม่มีความหมายความเป็นเนไม่มีความหมายความเป็นอมบาสกุมบาสิกาไม่มีความหมาย เรามาพูดกันทุกคนที่มีปัญญาเวลาเขาจับลมหายใจเข้าหายใจออกเขาก็ยันั่งคิดว่าร่างกายข้างเราอยู่ที่ทรงอยู่ได้ก็เพราะอาศัยผัดสาอาหารอาหารคือลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นสําคัญสําหรับการลิงเวลาหารอาหารคือคําข้าวก็มีความสําคัญ มันโนสัเจตนาหารอาหารที่เราต้องการตามอารมณ์ของใจก็มีความสําคัญแต่สิ่งที่สําคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือลมหายใจถ้าเราให้ใจเข้าแล้วเราไม่หายใจออกมันก็ตายหายใจออกแล้วเราไม่หายใจเข้ามันก็ตายนั่งมองดูชีวิตตามความเป็นจริง ว่าความตายนี่มันอยู่ที่ปลายจมูกของเราเท่านั้นมันไม่ได้อยู่ที่ไหนวันเวลาที่มันจะตายบอกไม่ได้ว่าเมื่อไรกันแน่เมื่อเราจะปล่อยชีวิตของเราตอนนี้ให้มันตายไปโดยการไรประโยชน์ก็ไม่สร้างความดีมันจะเป็นการสมควรไหมการที่เราไม่สร้างความดีเราสร้างความชั่วมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ในเมื่อชาตินี้เราทุกชาติหน้าเราจะสุขได้ยังไงวันนี้เราเลววันพรุ่งนี้มันจะดีได้ยังไงเพราะใครก็เห็นเราว่าวันนี้เราเลววันพรุ่งนี้ใครก็เห็นหน้าเราเขาก็คิดว่าเราเลวอยู่นั่นเป็นนั้นว่าเราก็บรรนามตัวเราเองค่อยจับจุดที่ศีลศีลของเราบกพร่องไหมจับจุดที่กามคุณกามคุณของเรา ฟุ้งซ่านไหมจับจุดที่เราโลภความโลภเรามีความโลภไหมจับจุดที่ใจอามาหิตร้ายมีความโกรธคิดประทุษร้ายคนอื่นอันนี้เรามีไหมจับจุดที่เป็นความหลงหลงว่าเราจะยังไม่ตายยังจะมีชีวิตต่อไปอยากจะเกือ้อกูลกิเลสให้มันมากคิดว่ากิดร่างกายจะทรงตลอดกาลตลอดสมัย อยากท่านนงตนเป็นคนดีอยากจะดีอยากจะดิอะดนอันนี้มีหรือเปล่าถ้ามีเราก็เหลวนี่เป็นส่วนยอดสำหรับพระโสดามันเราก็หันกันไปทีว่าเอ๊ะที่เรามันจะตายเราวนี่ถ้ายใ,ใจเข้าแล้วเราไม่ให้ใจออกมันก็ตายหรือว่าให้ใจออกแล้วเราไม่ให้ใจเข้ามันก็ตายแล้วเราจะทำยังไง ทำยังไงเมื่อเวลาอยู่มันถึงจะเป็นสุขเวลาตายแล้วถึงจะเป็นสุขสุขจริงๆก็คือพระนิพันธ์ในเวลาตายเมื่อเวลาอยู่ที่เราจะอยู่อย่างเป็นสุขได้ก็เพราะอาศัยอยู่อย่างจิตไม่ติดในโลกกระทำไม่เวล่งของความชั่วกวามจริงในโสนดาบันยังมีโลกกระทำติดอยู่มาก แล้วก็ถอยหลังไปดูโอ้หนอชีวิตของเราก็ดีชีวิตเขาพวกคนอื่นก็ด,กดีไม่มีการทรงตัวสิส้นเลยจะตายเมื่อไรก็ไม่รู้ถ้าเราคิดว่าเราจะมีอายุอยู่นานอายุอยู่นานเราก็ยังดูคนที่เกิดพร้อมเราแล้วว่าเกิดที่หลังเราเขาตายก่อนเรามีบ้างไหม ถ้ามีก็แสดงว่าชีวิตของเราก็ไม่แน่นอนเหมือนกันมันจะพลันตายเมื่อไรเราก็ไม่รู้อันนี้จับอนาปานุสติให้ดีทห่เราหนอลมห้ใจนีเพื่อนี่เพึ่งชั่วคราวสำหรับเราถ้ามันไม่ทำงานเมื่อไรเราก็ตายมีชีวิตของเราต้องตายแน่แต่เพราะว่าถ้าปกติเรามีความรู้สึกชั่ว จะชั่วตรงไหนก็ตามเราปัจจุบันแล้วก็มีทุกข์ตายจากความเป็นคนเราก็มีทุกข์ฉะนั้นเราต้องหาความสุขขั้นต้นเสีก่อนอันดับแรกถือลงให้ใจเขาออกเป็นสำคัญว่าเจ้ากับเรานี่ไม่อยู่กันไม่นานไม่ช้าเจ้าก็ไม่ทำงานไม่ทำงานเฉันก็ตาย เื่อร่างกายมันตายแล้วฉันก็ต้องไปไปสู่ภพสู่ชาติตามความดีด้วยความโชคของฉันในการสู่ภพสู่ชาติมันจะดีไม่ได้เพราะชาตินี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ชาตินี้เต็มด้วยความเดือดร้อนชาตินี้เต็มด้วยความโกระวายของใจเ้็นนั้นว่านับ,นบต่บัตินี้เป็นต้นไป เราจะไม่มีความประมาทในชีวิตอารมณ์จิตของเราจะทรงไว้ซึ่งความดีเมืจิตของเราดีเมื่ออยู่ในชาตินี้เราก็เป็นสุขตายไปชาติหน้าเราก็เป็นสุขเป็นสุขตรงไหนเป็นสุขที่ว่าเรามันดีถ้าเราทำความดีที่อย่างเดียวไม่มีใครเข้ามาว่ามากล่าวมติมาเตียนเรา รู้ความดีจริงๆอยู่ที่ไหนผู้ให้ความดีจริงๆคือพระพุทธเจ้าเมื่อความดีที่พระพุทธเจ้าให้ก็คือพระธรรมผู้ที่นำเอาความดีคือพระธรรมมาแนะนำเราก็คือพระอริยสงฆ์เป็นอันว่าทั้งสามจุดนี เราถือว่าเป็นที่พึ่งของเราเกาะติดในพระพุทธเจ้าเกาะติดในวัฒนธรรมเกาะติดในประสงค์ความจริงมันก่อนพมก็พูดแั้วเกาะติดมันแล้วติดจริงๆเกาะติดในรมนาณาปานุสติกรรมฐานไม่ยอมให้รมว่าจะอนาปาไม่ยอมปล่อยให้ความชั่วส่วนใดส่วนหนึ่งเข้ามายุ่งกับจิต ถ้างความชั่วต่างๆมันจะเข้ามายุ่งไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจิตก็เราติดเจรณาปานาปานุสติติดเนื้อลมหายใจเข้าใจออกล้วใจมันจะคิดเรื่องอื่นได้ยังไงถ้าเราจะทํางานก็จับลมหายใจเข้าใจออกเป็นพื้นฐานให้จิตสองตัวเอางานเป็นสรณะเอางานเป็นที่พึ่ง เหมือนกับพระที่กำลังทำงานอยู่นี่ผานะที่เราใช้มันเก่าไปสีไม่เหมาะสมพอเห็นว่าสีไม่เหมาะสมก็จงรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเปลีนน่ยนในจังความจริงสีนี่มันดีเขาทำคนทำก่อนก็คือมว่าสวยแต่เวลานี้มันเศร้าหมองเพราะอะไรเพราะการเวลาผ่านไป มันก็เริ่มใช้ไม่ได้ไม่ถูกกาลสมัยเราก็ต้องทําใหม่ให้มันดีแต่คําว่าดีที่เราทําใหม่มันก็ไม่ดีตลอดกาลตลอดสมัยสีเก่ามันสลายตัวได้เสียมได้ชั้นใดสีใหม่ก็มีสภาพแบบนั้นเมื่อสีมันเป็นอย่างนั้นร่างกายเราก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน แม่ชามันก็ซดมันก็สบมันซดมันสมไปทุกวันมันก็สีที่พ่นใหม่มันก็เก่าลงไปทุกวันในที่สุดสีก็ใช้ไม่ได้ชั้นใดร่างกายของเราก็เหมือนเหมือนกันไม่ชามันก็พังนี่เป็นอันว่าเรื่องของร่างกายแล้วก็อนาปาลมให้ใจเข้าให้ใจเข้าไปแล้วเมื่อเราก็ให้ใจออก เวลาหายใจออกและหายใจเข้ามันไม่ใช่ลมเก่าที่ออกไปมันเป็นลมใหม่ทั้ร่างกายของเราก็มีสภาพแบบนี้ความจริงความตายมันมีทุกวันเวลาการผ่านไปเพียงใดความตายปรากฏเท่านั้นแต่ที่มันอยู่กันได้ก็อาศัยสันต,ติคือการเสียบเนื่องติดต่อ การติดต่อซึ่งกันและกันในะระหว่างระ,ร,ะระหว่างระหว่างอาหารสําหรับอาหารคือคำข้าวช่วยเสื่อมใหร่างกายโตขึ้นเืลอทรงตัวสำหรับอาหารที่มีความสําคัญคือผัดสอาหารในกระลมให้ใจเข้าออกเป็นการให้ชีวิตทรงอยู่ถ้าไสิ่งทั้งหลายเหล่านี้องสมเด็จพระบรมครูกล่าวว่าไม่ช้ามันก็สลายตัว เมื่อมันเป็นอย่างนี้เราก็ต้องเกาะติดศีลเกาะติดศีลจะติดได้ยังไงเกาะให้ดีจริงๆก็คือเกาะพรม,มีหันสีจิตมีเมตตาความรักในคนสัตว์อยู่เสมอไม่คิดว่าเราจะเป็นศัตรูกับใครไม่คิดว่าใครจะเป็นศัตรูกับเรา กูนจิตมีความสงสารปรารถนาจะเกือ้อกูลให้คนอื่นไปมีความสุขอยู่เสมอเมื่อจิตมีความรักความสงสารสิ้นขาดไม่ได้ต่อไปจิตมีอามุทุทตาอุเบกอามุทุตาคือความยินอจิตอ่อ,อนโยนไม่มีอารมณ์อิจฉาดิ่สยาบอคคลอื่นเห็นใครดีเพียงใดเราพอใจเพียงนั้น ไม่ใช่ยาไปจะเวน,น่ายิฉาดุสิยาความดีของบุคคลอื่นเป็นมว่าเราพอใจในความดีของท่านเขาดีเราพลอยดีใจด้วยดีใจแล้วก็ทําตามเขาเห็นเขาดีเราไม่เดือดร้อนเจอคนดีเมื่อไรชื่นใจเมื่อนั้นนี่เป็นลักษณะของระมีหันสรี อุ้มเบกขาวางเฉยต่อรมที่เข้ามากระทบกระทัทง่งจะเป็นคำนินทานและคำนั้นเสียงก็ช่างลาบจะมีหรือไม่มีก็ช่างลดยศจะมีหรือไม่มีก็ช่างมันมีแล้วมันสลายไปก็ช่างมันคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าหากว่าจิตใจของอันดานท่านนังหลายโดยทนนาจิตทรงอยู่ในพรมหานส่บระการ เรื่องความเป็นประโสงดาบันไม่มีความสำคัญสำหรับท่านท่านนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเรื่องความเป็นประโสงดาบันก็เป็นของเล็กเพราะ,ระ่าโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดีมีความสำคัญอยู่ที่ศีลแท้กว่าศีลของเราบริสุทธิ์ก็มีความเป็นประโสงดาบันได้ ม่ถ้าเรามีจิตเมตตากรุณาทางสงัาการแม้ไม่มีมุตตุเบกขาก็ตามสิ่งของเราก็บริสุทธิ์แล้วก็จะฉนั้นขบรรดาท่านทั้งหลายที่มีความหวังดีกับตัวของท่านเองความจริงความดีที่เราทำเราทำเพื่อเราเพราะเรามีความสุขยินขอทุกท่านหวังความเป็นประสดามัน ขอทุกคนจงอย่าเว้นนึกถึงความตายพิจารณาความดีเข้าไว้โซงพรมีหารสีให้คารบทนเมื่อพรมีหารสีเคารบโดโทบทวนเพียงใดชื่อว่าท่านห,หลายทรงศีลบริสุทธิ์แถมจิตอีกนิดหนึ่งว่าเราขอไปพระนิพพานเป็นที่สุดชีวิตนี้เป็นชีวิตสุดท้ายสำหรับเรา การเกิดเป็นมนุษย์คนดีเทวันดาคนดีฟงคนดีไม่พึงเป็นที่ปรารถนาของเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพานท่านบรรดาท่านทั้งหลายมองดูเวลาที่จะพูดกับท่านเห็นว่าสมควรกับเวลาแล้วตอนนี้ไปขบรรดาท่านพุทธบรษัท,ทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรง,รง,รงจิตให้มันกำหนดรูลมให้ใจเข้าให้ใจออก ถ้าใช่มอมพิจารณารืะภาวนาก็ได้ตามอธัธยาศัยเล่นเท่ขออยู่ในอริยาบทตามสบายจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้ตามอธัธยาศัยคนท่านจึงกว่าวว่าท่านเห็นว่าเวลานั้นเป็นเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควร